สมัยก่อนเราจะฟังคำว่าคนจีนหอบเสื่อผืน หมอนใบ มาตั้งรกรากแล้วค่อยๆ สร้างฐานะในเมืองไทยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คนจีนเอาเงินสดนะครับ มาซื้อคอนโดบ้านเราเลย เมื่อ 8 เดือนที่แล้วของปี 65 นะครับ ที่จีนเข้ามาซื้อคอนโดบ้านเราเนี่ยไปทั้งหมด 58,000 กว่ายูนิต คิดเป็นมูลค่ากว่า 150,000 ล้านบาท เขาทำธุรกิจไปทั่วโลกครับ จากโลกออนไลน์ คนจีนไม่เคยลังเลที่จะซื้ออสังหาเมืองไทย ในขณะที่คนไทยเนี่ยยังห่วงเรื่องการเป็นหนี้บ้านระยะยาวอยู่เลยว่าจะผ่อนไม่หมดนะครับ แต่เรื่องปัญหานี้เดี๋ยวปรึกษาผมผมเคลียร์ให้ไม่เป็นไรนะครับ มาดูว่าทำไมคนจีนถึงแห่กันมาซื้ออสังหาเมืองไทยกันอย่างยาวนาน และไม่เคยลังเล ข้อแรกนะครับ มันเป็นวัฒนธรรมแล้วครับ ถ้าคนจีนเขามีเงินจำนวนหนึ่งนะครับ หรือศักยภาพเขาได้นะครับ เขาจะไม่แข่งกันในประเทศเขาเองครับ เพราะการแข่งขันมันสูงครับ เขาจะมาตั้งรกรากมาเปิดธุรกิจมาทำการค้าในประเทศไทย การแข่งขันกับคนไทยเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาชนะแน่นอนนะครับ เพราะคนไทยชิวๆและคนไทยเองก็ไม่ค่อยมีปัญหากับคนจีนครับ อยู่สงบสุขสบายๆ ข้อ 2 คนจีนเนี่ยเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยในขนาดห้องที่ 28-30 ตารางเมตรเนี่ยเมื่อเทียบกับบ้านเขาเนี่ยและวัสดุที่ใช้เนี่ยบ้านเราโคตรดีเลยนะครับดีมากบางที่มีการันตียิวให้ด้วย มาซื้อแล้วมีบริษัทดูแลปล่อยเช่าให้อีกต่างหากนะครับเขาเลยไม่ลังเลที่จะมาซื้อบ้านเรา กฎหมายในการเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยนะครับง่ายกว่าประเทศอื่นๆนะครับประเทศไทยก็ค่อนข้างเปิดกว้างในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมและนี่ก็เป็นข้อมูลและเหตุผลง่ายๆนะครับสำหรับที่ชาวต่างชาติเขาไม่คิดจะลังเลในการมาซื้ออสังหาบ้านเรา ถ้าคุณเป็นคนไทยอยากลงทุนอสังหา โดยมีคนดูแลให้หาคนเช่าให้ หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นสินทรัพย์ของตัวเอง แล้วมีคนมาเช่าตลอดเพื่อได้ passive income ติดต่อผมได้ตลอดนะครับ